สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ ซื้อคอหมูย่างมา3ชิ้นนะคะ ถ้าเขาแช่แข็งมาเนี่ยก็จะแช่แข็งก็จะราคาก็จะถูกหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าสดๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าคอหมูสดๆเนี่ยมันก็จะมีราคาแพงนะคะ ซื้อมา3ชิ้นจ้ะหมูนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างเราจะมาหมักวันนี้จะทำคอหมูย่าง คอหมูย่างนะคะจะทำคอหมูย่างเดี๋ยวขอล้างก่อนนะคะ อันนี้เป็นเปิดน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะเปิดน้ำอุ่นล้างนะคะ เปิดน้ำอุ่นล้างจ้า เดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะหมักนะคะ ล้างให้สะอาดเลยจ้า โอเคพอล้างสะอาดแล้วเราก็จะมาหมักนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็จะมาหมักไม่มีอะไรมากมาย ผงรสดีนะคะผงรสดีใส่เข้าไปจ้า ผงรสดีนะคะเราใช้รสดีแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำแค่นั้นเองก็อร่อยแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วใส่ชูรสนิดหน่อยก็โอเคแล้วค่ะ ทีนี้เราจะไปเข้า หมักไว้ประมาณ1ชั่วโมง แล้วทีนี้เราเอาเข้าเตาอบนะคะอบประมาณไฟ200องศาอบประมาณสัก30นาทีก็ใช้ได้แล้วจ้ะ พลิกข้างละ15นาทีก็ใช้ได้แล้ว โอเคนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึง ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะคะซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มเป็นสีสันนะคะให้มันมีสีสันประมาณนี้โอเค ใส่ชูรสนิดหน่อย รสดีแล้วก็อร่อยแล้วก็ใส่ชูรสเพิ่มอีกนิดหน่อยได้จ้า ถ้าใครแบบว่าอยากจะเพิ่มความแซ่บความ นัวนะคะใส่ชูรสไปนิดหน่อยจ้า จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะไปหมักสูตรนี้อร่อยมากเลยจ้าสูตรนี้นะคะ เราจะไปหมักทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงนะคะ ทิ้งไว้1ชั่วโมงก่อนจ้า หมักไว้ก่อนนะคะ หมักทิ้งไว้1 ชั่วโมงจ้า มาจ้าคอหมูของเราก็ครบเวลา1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอบจ้าเอาไปอบประมาณสัก30 นาทีประมาณนี้นะคะ200 องศาอบประมาณสัก30 นาทีข้างอบข้างละ15 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ โอเคจ้าเราไปอบกันเลยนะคะ นี่จ้าคอหมูย่างของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพักให้เย็นก่อนเดี๋ยวจะมาหั่นนะคะ สวยงามมากเลยจ้า มาจ้า เหลือไว้2 ชิ้นนะคะอีกชิ้นหนึ่งก็จะหั่นนะคะเอาไว้กินนะคะ เหลือไว้2 ชิ้นไว้ทำกับข้าวจ้าเอาไว้ผัดผักก็ได้นะคะ ส่วนชิ้นนี้จะกินเองจ้าชิ้นนี้จะกินเองเดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะคะ หั่นบางๆ หั่นเป็นชิ้นบางๆเลยนะคะ วันนี้ทำกินเองนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะทำเอาไว้ผัดผักใส่ผัดผักโอเคจัดใส่จาน จัดใส่จานได้เลยจ้าทำกินเองนะคะ น้ำลายไหล น่ากินมากเลยค่ะนี่จ้ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ มีน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะคะเรามีข้าวเหนียวนะคะวันนี้นะคะ นำเสนอข้าวเหนียวจ้า มีข้าวเหนียวด้วยจ้าข้าวเหนียวนึ่งเมื่อเช้านี้ มากินกับข้าวเหนียวเลยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ มาจ้ามาจ้า มาชิมเลยนะคะ มาชิมเลยมาชิมเลย ผักของเรามีหอมแขก มีใบโหระพา ผักก็มีเยอะอยู่แต่กินแค่นี้นะคะจิ้มเข้าไปนะคะ ตามด้วยผักนี่ ตามด้วยข้าวเหนียว แซ่บหลายแซ่บหลาย อร่อยมาก หมูหมักได้อร่อยมากจ้า จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ ตามด้วยโหระพา ข้าวเหนียว จิ้มแจ่ว โหระพาแก้ม หอมแขก ขออีกหนึ่งชิ้น ขออีกหนึ่งชิ้นนะคะ อร่อยแซ่บมาก แซ่บมากเลยจ้า มาจ้า มาจ้า จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ อร่อยมาก หอมแขกก็อร่อย นี่จ้ะ หอมแขก โหระพา ข้าวเหนียว จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ขออีกชิ้นหนึ่ง อร่อยมาก แซ่บๆ เลย ข้าวเหนียว อร่อยมาก ขอบคุณที่รับชมค่ะ